ผมจะกลับบ้านผมต้องกลับบ้านสงกรานต์คิดถึงได้กลับบ้านหมู่บ้านเราหมู่บ้านผมที่ผมเกิดเอาง่ายๆบ้านผมเกิดอยู่พิจิตรนะครับ ก็มีทั้งหมด 58 หลังคาเรือนครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆก็อยากจะมีของขวัญปีใหม่ไทยนะครับเอาไปให้เขาบ้างนะครับก็จะเป็นพวกน้ำปลาน้ำมันมาม่าน้ำตาลทรายเกลือเครื่องปรุงรสสำหรับทำกับข้าวนะ ก็เลยจัดพวกนี้ใส่รถไปเลยครับสงกรานต์เนี่ยในหมู่บ้านผมก็จะมีงานแบบในหมู่บ้านผมอะเขาจัดทำบุญนะครับชาวบ้านต่างๆก็จะมาร่วมกันทำบุญนะครับผมก็จะเอาเนี้ยไปแจกที่เขามาทำบุญกันเลยนะครับก็แจกทั้ง 58 หลังคาเรือนเลยนะครับเป็นการสวัสดีใหม่จากผมนะครับมีเล็กน้อยก็ต้องแบ่งปันกันนะครับตามชมกันต่อนะครับรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 14 นะเดี๋ยวผมจะไปนะครับเดี๋ยวเจอกันที่วันแจกกันเลย
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
สวัสดีครับ โอเคครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับร่างกายแข็งแรงนะครับปีใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ครับครับ สวัสดีครับขอบคุณมากโอเค หารครับสบายดีนะสบายดีโอเคครับเอาไปครับ อาปาบูนสวัสดีครับเทพไปไหนเนี่ยเทพเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยเยอะขอบคุณครับไม่ต้องเดินมาหนักนะเนี่ยไหว สวัสดีครับขอบคุณมากครับไป สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สาธุ ครับสบายดีนะนี่ กินมาบ้าง เนี่ย สวัสดีครับ ครับผม ที่สองหลังโอเคครับสวัสดีครับ โอ้สาธุโอเคเอาไปเลย
ไปขอสุขาวดี สวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำและเป็น
เดี๋ยวที่เหลือนะครับก็หลังคาเรือนที่ไม่ได้มารับนะเดี๋ยวอย่างนี้ผมจะฝากผู้ใหญ่ให้ไปแจกนะครับอันนี้ ผู้ใหญ่บอสนะครับเดี๋ยวให้หมู่เก้าเดี๋ยวจัดการให้นะโอเคนะครับสุดท้ายนี้ มีเหลือก็แบ่งปันนะครับแล้วก็ทำดีในทุกๆวันนะครับบาย